โอเรนเจอร์ปะทะคาคุเรนเจอร์
ทุกคน คิงเรนเจอร์ คิงวิกตอรี่แฟลช ยอดเลยละ
เก่งจริงๆพูดอะไรของนายเนี่ยลุกขึ้นมานะ ผีหลอก ทอรัสได้ โอเรนเจอร์โรโบ เป็นไรไปอะ
ดีแล้ว
โทษเลยนะครับ พลังหมัดมิราดนักเกิล โอกรีดซาสึเกะซาสึเกะ จิระยะ นินจาเยลโล่เซไค คาถานินจาพายุสลาตัน ไซโซ มาเจอกันนะ
เอ้ยอยู่นั่นไง Vulcan Head Change พลังดัก Vulcan เป็นยังไงบ้างคะ เฮ้ โมโบพวกกับคุณเรนเจอร์ล่ะ อุ้ยอุ้ยหลุดอุ้ยอุ้ย
เอามานี่แล้ว
อุ้ยลอยไปแล้ว เฮ้ยเร็วๆเข้าสิตามมาเร็วๆเข้า นี่เขาว่าปีศาจอมผุน่ะแต่ชอบจับสาวสวยด้วยนะฉันว่ามันต้องเลือกฉันแน่ๆเลยล่ะ มันเลือกฉันจริงๆด้วยอ่ะโมโมนี่เธอไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะเป็นเพราะความสวยของฉันแท้ๆเลยเธอไปตามหัวหน้ามาช่วยเราเร็วเข้าเถอะจ้า มาแล้วว้าว เอ๊ะงานที่มันเลือกก็ไม่ใช่ฉัน แต่ว่าเป็นโมโมเหรอ
งั้นคนขับรถเมื่อกี้ล่ะ
หัวหน้าคะโมโมถูกจับตัวไปค่ะ โอ้เยลโล่ พลังเตะ Space Illusion
ซุปเปอร์ฮางูรุมะ เอาละทีนี้ก็เรียบร้อย คอยดูพลังของฮางูรุมะ power ให้ดีเถอะ ยุ่งชะมัดเลยถอยไปหน้าแกกะเฮ้ยไม่รู้จักไฟ ข้าไม่สนใจสักหน่อย ไม่มีทางงั้นมันต้องสู้กันหน่อย อะไรกันเนี่ยฮะไม่ได้ไปเจ็บใจนัก มันยังไงกันเลยเนี่ย หายไปแล้วอ่ะ หนักจังอ่ะ อะไรมันทับอยู่ก็ไม่รู้อ่ะเหมือนมีอะไรทับผมอยู่ อังงั้นแหละ ไม่ไหวแล้วผมไม่รอดแน่ ราวิตันเฮเชน พลังเลออนบีม หัวหน้า กุญแจกามาจินนี่หัวหน้า ขอเดี๋ยวนะ กามาจินฉันไปเล่าอีกเรื่องนะนี่หนูทะเลาะกันมันไม่ดีนะอยู่กันดีๆสิเข้าใจนะเสร็จกันมันยิ่งอาละวาดหนักขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยเอ้าหายไปแล้วอะพลังโรลลิ่งบอมเบอร์ โอบลู
Hurry up!
นินจาแบล็กจิระยะ คาถานินจาพลังสายฟ้า ซาสึเกะ
อะไรนะยูจิ บาคาคุโดะ อ๋อเอาไปก่อนเถอะเร็ว เอาละนะไฮเชอร์กัตเตอริง เอาละนะโอบล็อกเกอร์ไปได้ไปจัดการเองครับ หัวหน้ารีบหนีไปก่อนเถอะถ้าอย่างนั้นคงให้กำมะจินช่วยแล้วล่ะ ให้กำมะจินคือเซโอเรนเจอร์โรโบกับโอบล็อกเกอร์ให้เอ้าพวกเธอ เข้าใจละ งั้นหนูไปเถอะเอาละขายได้เลยเป็นอะไรไปอ่ะ ปีศาจอมบุนั่นสิ ครับ ไปกันเลย ได้โอบล็อกเกอร์คืนมาละ แบบนี้บวกกับพวกเราต้องแย่แน่ๆ เอาละพวกเราลุยเลยหยุดนะเจ้าปีศาจ แกเสร็จแน่บันจี้จัมป์ คิเรนเจอร์ เดี๋ยวพี่จังดีๆไปก่อนนะโอเรส ขบวนการพลังมหัศจรรย์โอเรนเจอร์ เพิ่มพลังดาบสูงสุด แจนโรลเลอร์มาเลย แจนโรลเลอร์ชุด
ไม่ท่าน นี่ไม่ใช่เวลาที่พ่อลูกจะมาทะเลาะกันนะพวกมันน่ะหนีไปหมดแล้วเห็นไหม200 คะแนนพูดอะไรอย่างนั้นคะท่าน บูดอนรวมเป็น900 คะแนน พลังโมอาแคนนอน ต้องขอโทษด้วยค่ะ เอ๊ะ อ้ายโยนดีๆสิแหม เอาใหม่ จูลี่แหม อ้าว เอานะ ที่จริงก็ไม่อยากถูกจับหรอกนะแต่ฉันว่ามันต้องเลือกฉันมากกว่าแน่เพราะว่าฉันสวยกว่ายังไงล่ะแกเป็นใครอ่ะ
เอ้า
หนัก จังเลย ฮิโตมิจังฮิโตมิจังขอบคุณมากนะ เราได้โอเรนเจอร์ระบบคืนมาเพราะเธอแท้ๆเชียว เอาพิษ พลังลมดีเฟนเซอร์
โอเรนเจอร์ตายซะเถอะ เฮ้ยไร้สาระ เด็กสมัยนี้เชื่ออะไรกันงมงายซะจริงๆไม่ได้เรื่องเอาซะเลย ว่าไงนะ เจ้าวรฮังงูรุมะของข้านะต้องฆ่าโอเรนเจอร์ได้แน่ งี่เง่าตอนนี้ปีศาจของเจ้ากำลังสู้กับพวกโอเรนเจอร์โรโบอยู่นะเจ้าวรฮังงูรุมะมันก็ฉวยโอกาสที่ซูเปอร์ฮังงูรุมะเอาไว้ในตัวมันยังไงล่ะ ประสงค์ให้ข้าทำอะไรก็เชิญบอกมาได้เลย เรื่องง่ายแค่นี้เองได้เลย ครับ ได้เลยครับเจ้านายนี่เนี่ยช้าก่อนเถอะอย่าทะเลาะกันเลยนะทั้งคู่น่ะเรามาคุยกันดีๆดีกว่า ทะเลาะกันเรื่องอะไรไหนบอกสิ เงินงั้นเหรอ ฮะไม่ใช่เหรอหรือว่าผู้หญิงล่ะ ไม่ใช่อีกอะฮะ หรือว่าเรื่องของกิน เรื่องแล้วก็ช่างเถอะนะแต่อย่ามีเรื่องกันดีกว่านะ นินจาลมกดซาสึเกะ ปีศาจอมบุเหรอ กลุ่มโอเรนเจอร์มีสาวสวยบ้างไหม พวกเราก็ช่วยอีกแรงนึงครับเปล่าอ่ะคอยดูเผื่อปีศาจอมบุมันโผล่มายังไงเล่า <laughs> ก็มันล้นออกมานี่ หน้าอกไงโอ้ยหยุดนะปีศาจอมบุ สุดยอดคาถาแปลงร่างนินจาคาคุเรนเจอร์ นินจาเรดซาสึเกะ ดาบนินจาคาคุเรมารุ พลังแสงสายฟ้า เสร็จกันหนีไปแล้ว เครื่องจับคลื่นปีศาจ จับได้แล้วจากนั้น พวกเธอเอาหุ่นยนต์กลับคืนมาเถอะ แกไม่ทางหนีรอดกับคู่เรนเจอร์ที่เก่งเรื่องกำจัดปีศาจหรอกนะ อ๋ออย่ายืนสุรุ เอาแล้วนะ
สุดยอดคาถานินจาแปลงร่าง
ดาบ
นินจา คาคุเรมารุพลังสายฟ้า
นินจาเรด ซาสึเกะชานินจาแยกร่าง เอาแล้วนะ
ขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์มาแล้ว
คาคุเรชุด
ท่านพ่ออาวุธใหม่ของข้าเนี่ยก็คือเจ้าปีศาจตัวนี้ยังไงเล่า
ว่าไงนะ
ช่วงนี้ข้ากำลังสนใจไสยศาสตร์อยู่นะท่านพ่อนะ แล้วพอเอาไสยศาสตร์มาผสมกับวิทยาศาสตร์เข้าแล้วก็นะก็ทำให้ข้าสามารถผลิตปีศาจที่เป็นลูกผสมแบบนี้ออกมาได้ยังไงเล่าท่านพ่อ
อมโบ
หนีละจงไปจัดการพวกมันให้หมดเลย อุ้ยท่านพ่อใจร้ายที่สุดเลยมาแกล้งปีศาจอโบของข้าได้ เจ้าหญิงสรุเอาของท่านเหรอคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วมันคือปีศาจอะไรล่ะ ปีศาจอมบุเหรอ พวกไซโซก็กำลังมาที่นี่แล้วล่ะขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเลยไป
โอ้ย
นี่นายไปดูอะไรเนี่ย แล้วทำไมต้องยิ้มเล็กยิ้มน้อยอย่างนั้นด้วยล่ะฮะอะไรล้นนะบอกมานะเดี๋ยวนายนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
นี่ดี
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้น
นินจาไว้เจ้าหญิงซึรุ ดาบนินจาคาคุเรมารุให้เราจัดการเองก็แล้วกันซาสึเกะ
ได้เลย
ไม่ต้องห่วงพวกเราจะไปช่วยเธอเองนะจะไม่เจ้าสถานินจาระบาดพลังตา เอ้ยอย่านะเอ้ยอย่า นินจาไว้เจ้าหญิงซึรุ คาถานินจาวิหกสันติภาพ คาคุเรนเจอร์บอล
Ready go
เฮ้ยเจอใคร
ปีศาจอมบุมาแล้วจ้า <laughs> สมน้ำหน้า แค่นี้ไม่มีทางทำอะไรข้าได้หรอกเอาคืนไป โอ้น่ารักน่าชังไม่มีทางหรอกนะ อันโอ้ยแค่นี้สบายมากเด็กๆนี่นะ ไม่มีทางหรอกชกได้ก็ชกไป
ทุกคน ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะ ฉันจะใช้ระบบควบคุมฉุกเฉินลองแก้ไขดู ไม่ไหวควบคุมไม่ได้เลย ก็ได้ งั้นฝากด้วยทุกคน ไปเจอกันที่จุดนัดพบด่วนเลยนะ
ที่เรียกคาคุเรนเจอร์มาช่วยก็เพราะปีศาจที่เรากำลังเผชิญอยู่ นอกจากจะเป็นเครื่องจักรแล้ว ยังมีพวกผีที่เราไม่ค่อยถนัดอีกด้วย แต่คาคุเรนเจอร์น่ะ ถนัดเรื่องกำจัดผีที่สุดไง กำจัดยากเลย งั้นเราก็อย่ามัวช้าอยู่เลย เริ่มแผนกันเลยดีกว่าเรนเจอร์รอก่อนนะ เราจะไปช่วยแล้วเจะยิงซูโร่ เจะยิงซูโร่ หรือเปล่า นินจาบลูไซโซ คาถานินจาคลื่นยักษ์ จิระยะ